การ์ตูน Lovely Sakura ตอนขนานรักปักหัวใจ EP ที่ 1อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้ถูกแบ่งเป็น2ส่วนเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยทำทันแค่นี้จริงๆ ตอนนี้พี่ค่อนข้างหวาดระแวงนะ feel แบบคุณพ่อบ้านโดนจับผิดค่ะ อย่างวันศุกร์เนี่ยพี่จะไปเพิ่มความเร็วโปรเน็ตที่ศูนย์ dtac ก็ไม่รู้จะมีใครงองแงหรือเปล่า คือมันจะได้ stream ได้ราบรื่นนั่นเองนะคะ เพราะเมื่อวานนี้คุณภาพเน็ตแย่มาก และเรื่องนี้ถูก mix รวมระหว่างหัวข้อ ความฝันของฉันกับคนที่ฉันแอบชอบ รักข้ามมิติ รักข้ามโลกคู่ขนานค่ะ โดยได้แนวคิดมาจากหนังรักโรแมนติกญี่ปุ่น พรุ่งนี้ผมจะเดทกับเธอคนเมื่อวาน และยกความดีความชอบให้กับบัดดี้บิลที่บอกแนวเรื่องมาให้ค่ะ
คาโนะอยากไปเที่ยวไหนไหม ไม่ว่าจะประเทศไหน พ่อจะพาไปนะลูก พ่อเสียใจโรคลูคีเมียที่ลูกเป็น มันทำให้ลูกอยู่กับพ่อได้อีกไม่นาน
คุณพ่อคะ มีสิ่งเดียวที่หนูอยากได้ก่อนจะจากโลกนี้ไป
บอกพ่อมาเลยลูกคาโนะ
คุณพ่อก็รู้นี่คะว่าหนูรักทันจิคุง ดังนั้นก่อนที่จะหมดลมหายใจ หนูอยากแต่งงานกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รักหนูก็ตาม
โธ่คาโนะลูกสาวพ่อ เอาเถอะลูก ไม่ว่าจะยังไง พ่อจะไปขอร้องเขาเอง เพื่อความสุขของลูก
น่ะทันจิคุงคิดซะว่าลุงขอก็แล้วกันนะ ทางนั้นน่ะเขาขอลุงมาช่วยแต่งงานกับคาโนะจังและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเธอที
แต่งงานแต่คุณลุงครับ ผมไม่ได้รักเธอ
เรื่องนั้นลุงเข้าใจแต่คิดซะว่าเอาบุญฐานะทันจิยังไงหนูคาโนะก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน
โอ้ยปูทางมาซะแบบเนี้ย ผมก็คงปฏิเสธไม่ได้สินะครับ
ดีครับ แต่เจ้าบ่าวยิ้มให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
เฮ้ย จะอะไรนักหนา นี่ฉันก็แต่งให้แล้ว แต่งแบบงงๆด้วยซ้ำพี่ทันจิ คิดซะว่าฉันขอนะคะ อย่าทำหน้าแบบนั้นเลยค่ะ วันนี้เป็นงานมงคล งานมงคลที่ฉันไม่ได้เต็มใจนะสิ ขอโทษค่ะ แต่ช่วยทนอีกสักหน่อยนะคะ หลังจากวันนั้นผมก็กลายเป็นสามีชั่วคราว เอาคาโนะเธอไม่แข็งแรงอยู่ แล้วนั่นลงไปทำอะไร ถามได้ก็เตรียมอาหารเช้าให้นะสิคะ หน้าที่ของภรรยา พี่ทันจิก็นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ฉันได้ทำอะไรให้พี่บ้าง คาโนะเนี่ยนะ ไม่ประมาณตัวเองเอาซะเลยอ่ะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา คุณพ่อเราจะมาไล่เบี้ยฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณนะคะพี่ทันจิ คาโนะมีความสุขมาก ที่คาโนะอยู่ได้เลยกำหนดที่คุณหมอบอกมาได้ตั้งหลายเดือนน่ะเป็นเพราะพี่นะคะ ก็นะดีใจด้วยแล้วกันขอโทษนะเลิกพิงฉันได้แล้ว พี่ทันจิคะฉันรู้ค่ะว่าพี่ไม่ได้รักฉันเลยอะแต่ได้โปรดช่วยรออีกสักนิด ยังไงฉันว่ามันก็คงอีกไม่นานแล้วล่ะค่ะพี่ก็จะได้เป็นอิสระ คาโนะคาโนะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยพี่ก็ยังมีน้ำใจที่เป็นห่วงฉันอยู่ไปพักเถอะไป ผมคงโดนลงโทษซะแล้วเพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกดีๆกับเธอเราเข้านอนด้วยกันเพราะว่าผมต้องคอยดูแลอาการเธออย่างใกล้ชิด นกร้องจะเช้าแล้วสินะแต่ทำไมคาโนะถึงได้ตัวเย็นชืดแบบเนี้ย หรือว่าไม่จริงนะหายใจสิคาโนะคาโนะเธอได้ยินพี่ไหม ไม่จริงคาโนะตื่นสิพี่ไม่ได้อยากได้อิสระอะไรนั่นอีกต่อไปแล้วอะคาโนะ คาโนะขอร้องพี่ขอร้อง ท่านเทพเจ้าแมวได้โปรดเถอะในเมืองซากุระแห่งเนี้ยไม่มีใครที่จะเก่งกาจเท่าท่าน ผมรักเธอผมรักผู้หญิงคนนี้ไปแล้วได้โปรดเถอะท่านช่วยชุบชีวิตเธอทีตอนนี้ผมไม่รู้แล้วด้วยซ้ำว่าชีวิตที่ไม่มีเธอมันเป็นยังไง
เมื่อก่อนเจ้าก็เคยรังเกียจเดียดฉันเธอ ถึงเวลานี้จะมาเรียกร้อง มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก เอาเป็นว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่ในสักที่หนึ่งที่วันหนึ่งมันจะมาบรรจบกับเจ้าเอง
1 ปีผ่านไปแล้วที่คาโนะเสียชีวิตพร้อมกับผมที่ได้อิสระที่เคยต้องการมาตลอด คาโนะเธออยู่ที่ไหนเธอยังคงมีชีวิตอยู่ในสักที่ที่หนึ่งใช่ไหม คาโนะคาโนะ หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าเราเดินสวนกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกใบเดียวกัน ที่สำคัญถ้าเวลาของพวกเราเดินสวนกันแล้วเราจะได้เจอกันจริงๆไหม
เห็นค่าสิ่งนั้นเมื่อสายเกินไป เวลาของเจ้าและเธอจะกลายเป็นโลกคู่ขนาน ถ้าทำได้เพียงเท่านี้
คาโนะคาโนะได้ยินไหม เป็นอีกแล้ว อาการหูแว่ว คงเพราะตอนนี้ฉันอายุมากสินะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพออายุลดลงเรื่อยๆ ก็คงดีขึ้นเอง โอเค ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวไปต่อใน EP 2 ขอบคุณคนที่รอดูนะคะ ใครที่รักที่ชอบพี่ ก็อย่าลืม support ด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ